ฟังประวัติของพระมหาเถระผู้ที่ได้รับเอตตะคะว่าซั่นไป ในสมัยพุทธกาลนี่เพิ่นก็ได้ประพฤติปฏิบัติมีบุญญาธิการอย่างต่างหน้าเพิ่นก็เป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องเนาะจาก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าบ่มีผู้ใดเลิศกว่าเพิ่นในด้านนี้เพิ่นผู้นี้เป็นผู้เลิศที่สุดว่าซั่นไปรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาปแบกหามได้ฮู้จัก ประวัติของเพิ่นก็ดีคือกันได้น้อยญาติโยมพระเถระแต่ละองค์แต่ละองค์นี่ ถือว่ามีวัดปฏิบัติปฏิปทาที่แตกต่างกันน่ะนะแต่ละท่านเนี่ยพระพุทธเจ้าเพิ่นยกย่องสรรเสริญว่า เจ้านี่เลิศกว่าหมู่เด้อว่าซั่นในด้านนี้นะเจ้าถือว่าสุดยอดสุดยอดว่าซั่นไปมีพระเถระรูปหนึ่งญาติโยมสุโภสุคน ที่ พวกเฮาเนี่ยมักได้ยินชื่อเพิ่น ก็คือพระสังกัจจายพระสังกัจจายเนี่ยไผๆจะได้ยินชื่อเพิ่นเนาะ พระสังกัจจายหรือว่าพระมหากัจจายนะเนี่ย พระมหากัจจายนะนี่ก็โอ้บ่แม่นธรรมดาประวัติของเพิ่นเนาะ ท่านพระมหากัจจายนะเถระเนี่ย เดิมเพิ่นมีชื่อว่ากัญจนะมานพ เป็นชื่อที่แม่ตั้งให้เพิ่น เพราะว่า ตอนเพิ่นเกิดมาตอนนั้นเนี่ยเพิ่นมีผิวกายคือจังกับทองคำเนี่ยแต่ว่าคนทั่วไปก็เอิ้นเพิ่นตามชื่อโคตรว่ากัจจายนะหรือว่ากัจจานะ พอเพิ่นเนี่ย ชื่อว่าติริติวัสสะแต่ว่าแม่เนี่ยบ่ปรากฏชื่อ เพิ่นเป็นพระที่เกิดในวรรณะพราหมณ์ตัวในสมัยเพิ่นยังบ่ทันได้บวชเนาะ เอ่อเป็นพราหมณ์กัจจายนะโคตร และก็ที่สำคัญพอเพิ่นนี่เป็นปุโรหิตของพระเจ้าจันทปโชต ตอนเกิดก็เกิดอยู่เงื่อนปุโรหิต ของพระเจ้า จันทปโชตอยู่ในกรุงอุชเชนีแคว้นอวันตี ชีวิตก่อนบวชของเพิ่นเนี่ยกาญจนะมานพเนี่ยพ่อเจริญไว้แล้วเพิ่นก็เฮียนคัมภีร์พระเวททั้งสามคัมภีร์นั่นล่ะเนาะ เอ่อเพราะว่าเอ่อพราหมณ์เนี่ยเพิ่นสิมี การให้สูตรให้เฮียนเกี่ยวกับเรื่องคัมภีร์พระเวทว่าซั่นไป ถ้าแม่นผู้ใดจบคัมภีร์พระเวททั้งสามพระเวทแล้วนี่ถือว่าเป็นสุดยอดในชีวิตของฆราวาสแม่นบ่ บาดนี้เมื่อพอของเพิ่นถึงแก่กรรม จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นปุโรหิตแทน คนทั้งหลายก็เอิ้นเพิ่น ตามโคตรของเพิ่นเนี่ยล่ะตามสกุลของเพิ่นว่ากัจจายนะกัจจายนะว่าซั่นไป มูลเหตุของการที่เพิ่นได้บวชก็เนื่องจากว่าพระเจ้าจันทประโชติเนี่ย ได้ทรงสดับว่าพระพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นในโลก ก็เลยทรงกัจจายนะปุโรหิตเนี่ยล่ะไปเพื่อทูลอาราธนาพระศาสดา บอกว่าท่านอาจารย์ ท่านเนี่ยจงไปที่พระอารามนั่นแล้วก็ทูลนิมนต์พระศาสดามาในวังนี่เด้อ พ่อ พระเจ้าจันทประโสดได้ บอกเพิ่นแจ้งสั่นเนาะท่านปุโรหิตนั่นพร้อมกับบริวารอีกเจ็ดคน จึงได้เดินทางออกจากกรุงนครอุชเชนีไปยังพระนครสาวัตถีเพื่อเฝ้าพระพุทธเจ้าอยู่เชตวันมหาวิหาร พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงธรรมแก่พวกเขา กัจจายนะปุโรหิตพร้อมกับคนทั้งเจ็ดได้บรรลุพระอรหัตผลพร้อมปฏิสัมภิทาสี พอเป็นบรรลุอรหัตผลแล้ว กัจจายนะปุโรหิตพร้อมกับคนทั้งเจ็ดก็เลยได้ทูลขอบรรพชาอุปสมบทกับพระบรมศาสดา ลำดับนั้นเนี่ยพระบรมศาสดาก็ทรงเหยียดพระหัตถ์และก็ตรัสบอกว่าเอาพวกเธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ขณะนั้นเองพวกเขาก็ได้มีผมและหนวดยาวประมาณสององคุลี ทรงบาทและจีวรอันสำเร็จด้วยฤทธิ์ได้เป็นคือจังกับพระเถระบวชมาแล้วถึงหกสิบพรรษา พระมหากัจจายนะเถระเนี่ยเพิ่นทำประโยชน์ของตนให้สำเร็จจังสี่แล้ว เมื่อหนึ่งบัดก็เลยได้กราบทูลพระบรมศาสดา ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระเจ้าจันทประโสดเนี่ยปรารถนาสิไหวพระบาทและก็ฟังธรรมของพระองค์ พระศาสดาก็เลยตรัสบอกว่ากัจจายนะ ให้เธอนั่นล่ะจงไปในวังนั่น เมื่อเธอไปหอดไปถึงแล้วพระราชากสิทรงเลื่อมใส พระเถระพร้อมกับภิกษุอีกเจ็ดรูป ก็ได้ไปยังพระราชวังนั่นตามพระบัญชาของพระศาสดา ได้เฮ็ดให้พระราชาทรงเลื่อมใสและก็ได้ประดิษฐานพระพุทธศาสนาไว้ในอวันตีชนบทเรียบร้อยแล้ว จึงได้กลับมาเฝ้าพระบรมศาสดาอีก เพิ่นผู้นี้เนี่ย มีความเชี่ยวชาญในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะคัมภีร์ปกรณ์คือคัมภีร์ทั้งสามก็คือกัจจายนปกรณ์มหานิรุตติปกรณ์และกเนติปกรณ์ได้ปรากฏขึ้นในท่ามกลางสงฆ์เพราะความปรารถนาในอดีตของเพิ่น เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้วพระมหากัจจายนะเถระก็อยู่ที่ป่าไม้คุณท่าแขวงมตุระราชธานี พระเจ้ามัตุราชอวันตีบุตรเข้าไปหาและก็ตรัสถามถึงเรื่องที่พวกพราหมณ์ลือว่าวันณะพราหมณ์นี่ประเสริฐที่สุด วันณะอื่นนี่บ่ดีแย่เลว วันณะพราหมณ์ขาววันณะอื่นนี่ดำ วันณะพราหมณ์เป็นลูกของพระพรหมเกิดจากปากพรหมอันพระพรหมต่างสรรเป็นทายาทของพระพรหม เพิ่นเข้าไปถามถามถึง นี่ล่ะคำที่เว้าที่ว่ากันว่าถ้าแม่นผู้ใดเกิดมาเป็นพราหมณ์แล้วสิต้องเป็นจังซี่ว่าซั่นไปเออผู้ใดเป็นจังซี่เออถือว่าเออเกิดมาในวรรณะพราหมณ์ว่าซั่น พระเถระเออพ่อเพิ่นได้ยินได้ฟังคำถามเพิ่นก็ บอกบอกบอกว่านี่ล่ะอันนั้นเนี่ยมันเป็นเพียงคำโฆษณาเท่านั้น เป็นเพียงคำซาคำลือเท่านั้น ในความเป็นจริงบัดนี้เพิ่นก็ได้อธิบายให้พระเจ้ามัตุราชอวันตีบุตรยอมรับ ว่าวรรณะทั้งสี่เสมอกันตามความจริงที่ปรากฏหาประการ ก็คือว่าวันนะใดมั่งมีวันนะอื่นก็ย่อมเป็นคนรับใช้วันนะใดประพฤติตัวตั้งกายวาจาและใจวันนะนั้นเมื่อตายไปก็ย่อมตกนรกเสมอกัน วันนะใดเว้นจากการประพฤติตัวทั้งกายวาจาและใจวันนะนั้นเมื่อตายไปก็ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์คือกัน ถ้าแม้นวันนะใดประพฤติผิดอย่างเช่นไปลักขโมยคดโกงประพฤติผิดในกามเป็นต้นวันนะนั้นก็ต้องถือลงโทษคือกัน วันนะใดออกบวชประพฤติดีประพฤติชอบก็มีผู้อภิวาทต้อนรับนิมนต์ให้นั่งเทิงอาสนะนิมนต์ให้รับปัจจัยสี่หรือว่าได้รับความคุ้มครองอันเป็นธรรมเสมอกัน นี่เห็นบ่ล่ะญาติโยมคำสั่งคำสอนก็คือว่าเออผู้ใดเกิดมาจึงได้แก่ตามแต่แต่แม่นหูจักในการประพฤติดีปฏิบัติดีแล้วนั่นล่ะคือสิ่งที่มีความสำคัญที่สุดแต่แม่นว่าเกิดมาในครอบครัวดีแต่ว่าไปประพฤติบ่ดีมันก็แย่คือกันเพิ่นว่าเห็นบ่ล่ะเอออันนี้นี่เป็นสิ่งที่เพิ่นสั่งเพิ่นสอนเพิ่นได้เว้าเนาะตอบเอ่อตอบเอ่อพระเจ้ามัตุราชอวันตีบุตรผู้ใดหั่นน่ะเพิ่นตอบเอ่อตอบตอบให้ฟังว่าซั่นไปตอบให้พระเจ้ามัตุราชเนี่ยอวันตีบุตรได้รับฟังว่านี่ล่ะความเป็นจริงคือจังซี่เนี่ยบ่แม่นว่าเกิดมาในวรรณะที่ดีครอบครัวที่ดีแล้วสิดีไปเบิดบ่แม่นจังซั่นเพิ่นว่า ท่านพระมหากัจจายนะเนี่ยเพิ่นเป็นผู้สลาดสามารถในการอธิบายคำที่พระบรมศาสดาตรัสไว้โดยย่อให้พิสดาร ได้ตรงตามพระพุทธประสงค์ทุกประการ มีตัวอย่างเทื่อหนึ่ง ตอนที่พระบรมศาสดาทรงแสดงภัทเทกรัตสูตรโดยย่อ เสด็จลุกจากอาสนะเข้าสู่วิหารที่ประทับ ภิกษุทั้งหลายก็ยังบ่เข้าใจเนื้อความก็เลยได้อาราธนาพระเถระอธิบายให้ฟัง พระเถระก็อธิบายขยายความแห่งพระสูตรนั้นโดยพิสดารและก็บอกว่าถ้ารูปใดยังบ่แน่ใจก็ขอให้ไปทูลถามพระศาสดา ภิกษุทั้งหลาย ได้ไปกราบทูลถามพระบรมศาสดาตามที่เพิ่นได้อธิบาย พระศาสดาก็ทรงสรรเสริญเพิ่นและก็ตรัสบอกว่าภิกษุทั้งหลายเอ้ย กัจจายนะเนี่ยเป็นผู้มีปัญญา ถ้าพวกเธอถามเนื้อความนั่นกับเฮาแม้เฮาก็ต้องแก้จังสั่นคือกัน เนื้อความแห่งธรรมที่เฮาแสดงไว้โดยย่อมีความหมายจังสั่นละเธอทั้งหลายจงทรงจำเนื้อความนั่นไว้เถิดเพราะฉะนั้น เพิ่นจึงได้รับแต่งตั้งจากพระบรมศาสดาว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้อธิบายเนื้อความย่อให้พิสดาร ด้วยพระดำรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายมหากัจจายนะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุสาวกทั้งหลายของเฮา ผู้จำแนกเนื้อความที่เฮากล่าวไว้โดยย่อให้พิสดารนี่นะญาติโยมโสโสควันเพิ่นเนี่ยสามารถที่สิขยายความมาสั่นไปคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เพิ่นตรัสแม้โดยย่อเพิ่นก็สามารถอธิบายขยายความให้พิสดารได้ว่าซั่นไปพระมหากัจจายนะเถระนี่เพิ่นก็ได้บำเพ็ญกุศลมายาวนานในการแห่งพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆได้สั่งสมบุญอันเป็นอุปนิสัยแห่งปณิพพานไว้อย่างหลวงหลายในภพนั้นนั้น ในการแห่งพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปตุมุตตระเพิ่นก็ได้บังเกิดในตระกูลคหบดีมหาศาล พ่อเพิ่นเจริญไว้แล้วเมื่อหนึ่งได้ฟังธรรมในสำนักของพระศาสดาเห็นภิกษุรูปหนึ่งซึ่งพระศาสดาทรงตั้งไว้ในตำแหน่งจำแนกเนื้อความที่ตรัสไว้โดยย่อให้พิสดาร ก็เกิดกุศลสันทะปรารถนาตำแหน่งนั้นบัก จึงได้ตั้งปณิธานทำบุญมีท่านเป็นต้นไว้อย่างหลวงหลายหลายพุทธันดร จนมาฮอดพุทธุปบาทการแห่งพระพุทธเจ้าของเฮาทั้งหลายคือสมณะโคดมนี้ จึงได้ถึงที่สุดแห่งสาวกบารมีญาติสมปณิธานที่ได้ตั้งเอาไว้ คำสอนของเพิ่นที่เป็นคำสอนหลักๆก็คือนี่ล่ะสอนเกี่ยวกับเรื่อง การเกิดมานี่ล่ะวรรณะที่เกิดมาจังซี่นะ ชีวิตของคนที่เกิดมาบ่ว่าสิเกิดมาในตระกูลใดก็ตามแต่เพิ่นบอกว่า มันบ่แม่น ข้อที่เป็นข้อสำคัญ ข้อสำคัญก็คือว่าถ้าแม่นว่าเกิดมาแล้วประพฤติดีปฏิบัติดีนั่นนั่นล่ะคือสุดยอดฮู้จักในการสร้างแต่แม่นเกิดในวรรณะพราหมณ์แต่ไปทำบ่ดีมันก็บ่ดีเพิ่นว่า เพิ่นจึงได้เว้าคำสอน ที่เป็นธรรมวาทะของเพิ่นว่าวันใดมั่งมีวรรณะอื่นก็ย่อมเป็นคนรับใช้แม่นบ่วรรณะใดประพฤติตัวตั้งกายวาจาและใจวรรณะนั้นเมื่อตายไปก็ย่อมตกนรกเสมอกันวรรณะเว้นจากการประพฤติตัวตั้งกายวาจาและใจวรรณะนั้นเมื่อตายไปก็ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์คือกัน วรรณะใดถ้าแม่นประพฤติผิดไปลักขโมยคดโกงประพฤติผิดในกามวรรณะนั้นก็ต้องถือลงโทษคือกันบ่มีข้อยกเว้น วรรณะใดออกบวชประพฤติดีปฏิบัติชอบจะมีผู้อภิวาทต้อนรับนิมนต์ให้นั่งเทิงอาสนะนิมนต์ให้รับปัจจัยสี่หรือว่าได้รับความคุ้มครองอันเป็นธรรมเสมอกันนี่อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นคำสอนที่ถือว่าเป็นขวัญเป็นกำลังใจว่าคนเฮานี่ทุกผู้ทุกคน สามารถที่สิพัฒนาได้เกิดมาในครอบครัวใดก็ตามแต่สิทุกข์ยากลำบากจนต่างหูจักในการสร้างคุณงามความดีพัฒนากระตนกระโต มันก็ดีได้แต่ว่าถ้าเกิดมาในครอบครัวร่ำรวยหามังมีสีสุขแต่ว่าสัมมาเล่เทเมามาแล่แถแถดจังสันมันก็บ่ได้เรื่องคือกันแม่นบ่ญาติโยมตกนรกได้คือกันจังสันนี่เออจึงว่าท่านพระมหากัจจายนะเถระนี่เพิ่นได้ทำประโยชน์ของตนให้สำเร็จด้วยการบรรลุอรหัตผลและก็ได้ซอยพระศาสดาประกาศพระศาสนาในอวันตีชนบทดำรงชีวิตอยู่ด้วยความสุขอันเกิดจากพระอรหัตผลในที่สุดเพิ่นก็ได้นิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุคือจังกับดวงประทีปที่เบิดเชื่อและก็ดับไปจาก หลักฐานในมัทุรสูตรนี่ เพิ่นบอกไว้ว่าเพิ่นนิพพานภายหลังพระบรมศาสดา ใจความของมัทุรสูตรนี่เพิ่นก็ว่าพระเจ้ามัทุรราชนั่นล่ะตรัสสรรเสริญพระธรรมเทศนาของเพิ่นและก็ตรัสบอกว่าตอนนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่หม่องใดเพิ่นก็กราบทูล บอกว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วนั่นล่ะเห็นบ่ล่ะญาติโยมประวัติของพระเถระแต่ละรูปแต่ละรูปเนี่ยเพิ่นโอ้มี ประวัติความเป็นไปเป็นมาบ่แม่นธรรมดาเด้ และก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเนาะญาติโยมอันนี้ก็เป็นการเว้าเป็นการเว้ามาบอกว่าท่านพระมหากัจจายนะนี่เพิ่นเป็นพระรูปงามว่าซั่นไปรูปงามหลายจนกระทั่ง มีผู้มักเป็นผู้มีผู้ชอบว่าซั่นไป โดยเฉพาะตอนนั้นเนี่ยท่านโสระยะมั่งมักชอบเพิ่นกันโอ้ยมีแต่ผู้มักผู้ชอบหลายก็เลยเนรมิตกระตนกระโตให้อ้วนท้วนสมบูรณ์ว่าซั่นไปให้ตุกปุกอ้ำตามว่าซั่นไปที่บ่ให้ผู้อื่นได้ไปเห็นความงามความงามของร่างกายสรีระซึ่งมันบ่จีรังมันบ่ยังเยินแม่นบ่ละญาติโยมโอ้จังแม่นคักเด้อันนี้ก็เป็นประวัติของพระเถระเพิ่นเนาะเพิ่นได้มีคุณูปการได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการศึกษาเราเรียนพระคัมภีร์ต่างๆไวยากรณ์ของ พระบาลีที่เกิดขึ้นเนี่ยปกรณ์ต่างๆเนี่ยคัมภีร์ต่างๆเนี่ยกัจจายนะนี่ก็ถือว่าสำคัญคือกันญาติโยมสุโภโสคอนเนาะพระกัจจายนะนี่เออพระมหากัจจายนะพระสังกัจจายเออเพิ่นเนรมิตกระตนกระโตของเพิ่นให้อ้ำตามเห็นบ่รูปพระสังกัจจายอ้ำตามเพราะว่ามีแต่ผู้มักผู้ชอบใครเห็นขนาดเป็นผู้ใต้เห็นเพิ่นก็ยังโอ้ยอ่อนซ้อนเด็กงามเด้ว่าซั่นไปคิดเอ่อคิดบ่ดีกับเพิ่นก็มีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพิ่นจึงเนรมิตกระตนกระโตเพิ่นให้อ้ำตามว่าซั่นไปให้อ้วนท้วนสมบูรณ์พระสังกัจจายเนาะนี่ก็รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามเลยแม่นบ่ล่ะญาติโยมโอ้ยประวัติพระเถระนี่มีแต่มวลมวลทั้งนั้นเด้ เออตอนเฮียนอนุพุทธประวัตินักธรรมสันโธเนาะญาติโยมโอ้ยจังแม่นอยากฮู้เด้ประวัติรูปนั่นประวัติรูปนี่อยากศึกษาเราเรียนเพิ่นว่าจังไดเพิ่นเกิดอยู่หม่องใดจังซั่นนะไผเป็นพ่อเป็นแม่เพิ่นจังซั่นนะตอนนั้นก็อยากฮู้อยากฮู้เด้ญาติโยมสุโภโสคอนเนาะจึงว่าศึกษาเราเรียนได้ฮู้ก็เป็นประโยชน์เพราะว่าเฮานำเอาคุณธรรมของเพิ่น มาใส่ว่าเออนี่เด้อคุณธรรมอันดีงามของเพิ่น เป็นจังซี่เป็นจังซี่ว่าซั่นไปนะมีพระเถระหลายรูปญาติโยมเอตตะกะอย่างที่บอกเออรู้สึกว่าแต่จำบ่ผิดสี่สิบเอ็ดรูปได้ที่ได้รับการยกย่อง จากพระพุทธเจ้าว่าเป็นเอตตะกะอีหลีนะ เอาฟังต่อฟังต่ออีกรูปนึงบัดนี้ พระมหากัจจายนะแล้วอีกรูปนึงก็แม่พิสดาร แบบบ่แม่นธรรมดาคือกันว่าแต่ประวัติของเพิ่นผู้นี้เนี่ย พระผู้นี้เนี่ยเพิ่นเอิ้นชื่อว่าพระกุมารกัสสปะ พระกุมารกัสสปะ หรือว่าท่าน พระกุมารกัสสปะเถระเนี่ยล่ะ เดิมเพิ่นชื่อว่ากัสสปะเนี่ยเป็นนามที่พระเจ้าพระเสนทิโกศลตั้งให้ต่อมาเพิ่นได้บวชในพระพุทธศาสนา เวลาพระศาสดาตรัสเอิ้นภิกษุชื่อกัสสปะกสิถือทูลถามว่ากัสสปะใด พระองค์กสิตรัสว่ากุมารกัสสปะว่าเพราะว่าเพิ่นบวชมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กเล็กเด็กน้อย พ่อและแม่เพิ่นเนี่ยบ่ปรากฏชื่อ เพิ่นเป็นชาวเมืองสาวัตถีแม่ของเพิ่นนี่ศรัทธาที่สิบวชตั้งแต่ยังบ่ได้แต่งงานแต่ว่าพ่อและแม่บ่อนุญาตหลังจากแต่งงานแล้วก็ขออนุญาตผู้เป็นสามี ในที่สุดสามีอนุญาตให้บวช เพิ่นจึงบวชเป็นภิกษุณีโดยบ่ฮู้โตว่าเจ้าของนี่มีท้องมีครรภ์ พออยู่มาบัดนี้ ครรภ์ของแม่ของเพิ่นน่ะล่ะได้ใหญ่ขึ้นภิกษุณีทั้งหลายก็พากันรังเกียจแล้ว ก็เลยได้นำไปให้พระเทวทัตตัดสิน พระเทวทัตตัดสินว่าโอ้ยเจ้านี่ศีลขาดแล้วเนี่ยเจ้าไปท้องกับผู้ใดมาเจ้าไปมีท้องกับผู้ใดมาว่าซั่นอีรูปตุปองมีท้องกับใครมาเนี่ยแหละไปจังซั่นว่าซั่นไปเจ้าศีลขาดแล้ว แม้ เล่าสิชี้แจงเหตุผลจังได ก็บ่ยอมฟังบัดนี้ภิกษุณีทั้งหลายก็เลยพากันไปเฝ้าพระศาสดาพระศาสดาก็ทรงมอบหมายให้พระอุบาลีเถระตัดสิน พระอุบาลีนี่ก็เลยเชิญตระกูลใหญ่ๆชาวสาวัตถีและก็นางวิสาขามาพิสูจน์ และก็พิสูจน์ได้ว่านางตั้งครรภ์มาก่อนบวช ศีลของนางนี่บริสุทธิ์บ่แม่นนางมาบวชแล้วเฮ็ดมาล่ำมาลอยตัวจีบตัวแดนและก็ตั้งท้องบ่แม่นจังซั่น คือนางเนี่ยมีครรภ์มีท้องมาตั้งแต่ปุละ ก่อนบวชว่าซั่นไปพอมาบวชแล้วท้องมันใหญ่ขึ้นมาว่าซั่นไป เพราะฉะนั้นนางบ่ได้ประพฤติผิดอีหยังศีลของนางบริสุทธิ์ว่าซั่นไป ปรากฏว่าเอา ผู้เป็นแม่ของเพิ่นก็เอารักษาครรภ์ว่าซั่นไปดูแลครรภ์ประคับประคองครรภ์ ซึ่งเป็นนางภิกษุณีนั่นละนางภิกษุณีนั่นก็ได้คลอดลูกมาเป็นผู้ชายหน้าตาเป็นตาหักตาแพงผิวพรรณก็คือจังกับทองคำพระเจ้าปเสนทิโกศลก็เลยส่งให้เลี้ยงดูไว้และก็ส่งตั้งให้ชื่อว่ากัสสปะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคนทั้งหลายหูจักเพิ่นในนามว่ากุมารกัสสปะ ย้อนว่าเพิ่นเป็นเด็กน้อยที่พระราชาทรงสุบเลี้ยงอย่างราชกุมาร เมื่อเขาเจริญไว้แล้วพระราชาก็ทรงประดับประดาเขาอย่างสมเกียรติและก็นำไปบวชยังสำนักของพระศาสดาตั้งแต่เพิ่นบวชแล้วก็ได้เจริญวิปัสสนาและก็เฮียนพระพุทธพจน์แต่ว่าบ่ได้บรรลุมรรคผลแต่อย่างใด ในครั้งนั้น สหายของเพิ่นซึ่งเกิดเป็นพรหมอยู่ในสั้นสุทธาวาสเห็นเพิ่นลำบากในการเจริญวิปัสสนาก็เลยได้ผูกปัญหาสิบห้าข้อและก็บอกว่านอกจากพระศาสดาเนี่ยบ่มีผู้ใดสามารถแก้ปัญหานี้ได้ พอย่ำเมื่อเช้ามาบัด เพิ่นเข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดากระทูลถามปัญหาเหล่านั้น พระศาสดาก็ทรงแก้ให้เพิ่นได้รับรู้รับทราบจนกระทั่งถึงพระอรหันต์พระเถระเรียนเองตามที่พระบรมศาสดาตรัสและก็เข้าไปยังป่าอัมพวันเจริญวิปัสสนาบ่ดลบ่นานก็ได้บรรลุพระอรหันต์ที่จัดว่าเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ พระกุมารกัสสปะเถระนี่ได้กล่าวธรรมกถาอย่างวิจิตรงดงามสมบูรณ์ด้วยอุปมาและเหตุผล มีเรื่องที่เพิ่นได้ผูกไว้ได้เล่าไว้ก็คือว่าการโต้ตอบของเพิ่นกับพระเจ้าปายาสีผู้บ่เชื่อว่าโลกอื่นมีจริง พระเจ้าปายาสีเนี่ย เห็นวันนรกบ่มีเพราะว่าบ่เคยเห็นญาติผู้ใดตกนรกแล้วก็มาบอก พระเถระก็อุปมาว่าเอาก็คือจังกับคนที่ทำความผิดร้ายแรงถูกตัดสินจำคุกสิออกมานอกคุกได้จังใด พระเจ้าปายาสีเห็นว่าสวรรค์บ่มีดอกเพราะว่าบ่มีญาติที่ขึ้นสวรรค์กลับมาบอก พระเถระก็อุปมาว่าเอามันก็คือจังกับคนพลัดตกลงไปในหลุมคูถพอขึ้นมาได้ชำระร่างกายสะอาดแล้วก็คงบ่มีผู้ใดอยากลงไปนอนในหลุมคูถอีก พระเจ้าปายาสีก็ตรัสบอกว่าเคยฆ่าคนโดยเอาใส่ในหม้อแล้วปิดฝาจนสนิทถมทั้งเป็นให้คนซอยเบิ่งรอบๆหม้อก็บ่เห็นชีวะของผู้นั้นออกมา พระเถระก็อุปมาว่าคือจังกับพระองค์เคยบรรทมหลับท่ามกลางผู้อารักขาและนั่งสนมและก็ทรงสุบินว่าเสด็จประพาสสถานที่ต่างๆแต่ก็บ่เคยมีผู้ใดเห็นชีวะของพระองค์ที่ออกไป พระเจ้ายาปายาสีก็ตรัสบอกว่าเคยฆ่าคนโดยบ่ทำลายอินทรีย์ทั้งหกก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ พอเขาตายไปก็ทรงตรวจเบิ่งกับบ่พ้อว่าทั้งหกนั่นรู้สึกอีหยังเลยพระเถระก็อุปมาว่าเอาคือจังกับคนเป่าสังนี่ล่ะ คนโง่ได้ยินเสียงสังจึงขอมาเบิ่งเสียงของสังคนหาจังใดจังใดกับบ่พ้อเสียงในโตสังจึงบอกว่าสังบ่มีเสียง ก็ยังมีเรื่องอีกหลวงหลายที่แสดงถึงความสลาดสามารถของพระกุมารกัสสปะเถระในการอธิบายหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาเพิ่นสามารถโต้ตอบกับผู้ที่มาโต้แย้งคัดค้านคำสอนได้เป็นอย่างดีจึงนับว่าเป็นกำลังที่สำคัญรูปหนึ่งในการประกาศพระพุทธศาสนา เพราะพระกุมารกัสสปะกล่าวธรรมกถาได้ยังวิจิตรงดงามสมบูรณ์ด้วยการอุปมาและเหตุผล องค์สมเด็จพระทศพลสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงยกย่องเพิ่นไว้ว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้ใส่ถ้อยคำอันวิจิตรก็คือกล่าวถ้อยคำที่ไพเราะม่วนเจตนา แม้พระกุมารกัสสปะเถระนี่ก็ได้สั่งสมบุญญาธิการอันเป็นอุปนิสัยแห่งมรรคผลนิพพานมาโดนมานานในพุทธกาลแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ได้เห็นพระศาสดาทรงตั้งภิกษุรูปหนึ่งไว้ในตำแหน่งที่เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้กล่าวถ้อยคำอันวิจิตรงดงามจึงได้ปรารถนาตำแหน่งนั้น ได้สั่งสมความดีที่สนับสนุนเกื้อกูลแก่ความปรารถนามาตลอดเวลา และก็ได้มาสมความปรารถนาในสมัยพระศาสดาของเฮาทั้งหลายนี้ ญาติโยมสุโขโสควัน ธรรมวาทะของเพิ่นวาทะของธรรมของเพิ่นที่เพิ่นได้สั่งสอน เพิ่นอุปมาอุปไมยเก่ง อย่างเพิ่น อุปมาเนาะเพิ่นเปรียบคือจังกับผู้ชายสองคนส่วนกันไปหาทรัพย์ไปพอตะกัวก็เลยห่อห่อผ้าน้ำไปพอไปพอท้องผู้ชายผู้หนึ่งกับบ่ย่อมกินตะกัวเพราะถือว่าหอบหิวมาโดนมานั่น อีกผู้หนึ่งกินตะกัวเพราะหูว่ามีราคาน้อยและก็ห่อเอาท้องไปเพราะหูว่ามีราคาหลายเมื่อกลับไปหอดบ้านคนที่นำห่อท้องไปก็ย่อมเป็นที่ชื่นชอบยินดีของครอบครัวและญาติมิตรหลายกว่าคนที่นำห่อขี้กัวไป พระองค์ก็ได้โปรดสละความเห็นผิดเดิมนะอันนี้เป็นอุปมาอุปไมยเกี่ยวกับเรื่องความเห็นเป็นวาทะแห่งธรรมมาสั่นไปเป็นอุปมาอุปไมยพระลูกนี่เนี่ยถือว่าสุดยอดเนี่ยเว้าธรรมะแล้วอุปมาอุปไมยตอบสสารว่าสั่นไปพระพุทธเจ้ายกย่องว่านี่ล่ะเออผู้ที่เป็นยอดของการตอบวาจาฉะฉานแหละแกเป็นวาจาที่ไพเราะว่าสั่นไปคำอุปมาอุปไมยเปิ้นเปิ้นเว้าอีหยังออกมาเนี่ยโอ้ยมันยอดเยี่ยมไปเบิดว่าสั่นไปเนี่ยได้รับเอตทัคคะทั้งนี้ พระกุมารกัสสปะนี่ พ่อเป็นอยู่จบพรหมจรรย์ของเพิ่นแล้วก็ได้ซอยพระบรมศาสดาประกาศศาสนาอยู่มาตามสมควรแก่เวลาของเพิ่นเพิ่นก็ได้นิพพานจากโลกไปเจ้าสิล่ะนี่ล่ะเห็นบ่ล่ะประวัติญาติโยมเนาะรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามเด้รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามจังซั่นเนาะเพิ่นมีประวัติที่เอ่อน่าฟังว่าซั่นไปเป็นประวัติที่เฮาได้ศึกษาได้เรียนรู้ และสิ่งอย่างหนึ่งก็คือว่าเอ่อเพิ่นเนี่ยก็ล้วนแต่ปรารถนา ปรารถนาตั้งจิตปรารถนาไว้นะมาตั้งแต่ศาสตร์ปางก่อนจังซั่นนะมีความตั้งจิตตั้งใจที่สำคัญก็คือบุญไผวาสนาของมันนะบุญเพิ่นวาสนาเพิ่นเพิ่นได้สร้างได้แปลงไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อนว่าซั่นไปเพิ่นก็เป็นผู้นับเนื่องในพระเถระผู้ที่พระพุทธเจ้ายกย่องตั้งไว้ในเอตทัคคะอย่างนี้ล่ะเนาะนี่ล่ะนำมาเว้าสู่กันและกันฟังได้หู้มันก็ดีคือกันได้เนาะญาติโยมเนาะรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามแต่แต่ละเนาะนำมาเว้ามาว่าสู่กันและกันฟังคือเอ่อสิ่งที่หู้ไว้เนาะเฮาหู้ก็ดีคือกันได้ประวัติแต่ละผู้แต่ละคนเนี่ยโอ้บ่แม่นธรรมดา เออกว่าสิได้เป็นนั่นเป็นนี่กว่าข้าเจ้าสิได้บรรลุพระอรหันต์จะต้องสั่งสมอบรมบุญญาบารมีมานะบ่แม่นมื้อนึงวันเดียวมันสิได้บรรลุโลดได้เฮ็ดมาสั่งเอ่อชีวิตเฮาจะต้องก้าวต่อไปเดินต่อไป ประพฤติปฏิบัติต่อไปมันเดือนกรกฎาคมเลยเด้กรกฎาคมแหละญาติโยมเนาะโอ้ยเพ้อแป๊บเดียวเด้เออเนี่ยวันที่เท่าใดก็วันเข้าพรรษาบ่แม่นวันที่เก้าบ่วันที่ยี่สิบเนาะเข้าพรรษาเด้ยี่สิบกรกฎาคมเนาะเข้าพรรษาแหละเบิ่งที่ล่ะโอ้ยมันหมุนเวียนเปลี่ยนไปไวแต่